โอ้ไม่มี Robux ทำยังไงดีวะเนี่ย ต้องร้านนี้เลย FDz Shop ร้านนี้นะครับมีหลายบริการให้เลือกสรรมากมายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการเติม Robux การเติมเกม หรือการแอบแม่เติมเกมก็มีนะครับ น้องๆ ก็เคียงแค่น้องๆนะครับ มาเติมร้าน FDz Shop แล้วน้องก็จะได้ของคุ้มๆไปมากมายนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Robux นะครับที่น้องอยากได้กันนักหนา แล้วก็บริการเติมเกมแบบพวก Valorant อาร์ โอ วี FIFA Online Contra พี บี อะไรก็ได้นะครับ ถ้าน้องอยากจะเติมเดี๋ยวพี่จะทิ้งลิงก์มาให้ใต้ล่างคลิปนี้นะครับท่านผู้ชมมาเติมกันได้นะครับเดียวนะครับก็อัปเดตเรียบร้อยแล้วท่านผู้ชมครับสำหรับเอ่อคิรัวนี่นะครับกูยังทำคลิป spoil อัปเดตอยู่เลยแม่งไม่ลงและ ก็โอเคนะครับวันนี้นะครับก็คิรัวนะครับอัปเดตเข้ามาใน เอ ยู ที นะคุณผู้ชมนะฮะซึ่งวันนี้ผมจะมาสอนทำคิรัวให้ทุกคนดูนะครับซึ่งคิรัวเป็นตัวใหม่ที่เพิ่งเข้ามานะขอเก็บกล่องแป๊บหนึ่งท่านผู้ชมโอเคผมเก็บกล่องมาแล้วนะครับได้ เอ็กโซ นะท่านผู้ชมโอเคครับผมนะก็คิรัวนะครับจริงๆแล้วผมได้รหัสจากเออได้เออจากน้องคนหนึ่งมานะครับจริงๆแล้วก็จะทำอยู่แล้วนั่นแหละท่านผู้ชมแต่ว่ามีน้องเขาบอกว่าเอาไปรีวิวไหมผมก็บอกว่าโอเคได้เลยนะครับซึ่งคิรัวนะครับวิธีการทำนะครับก็สำหรับคนที่จะทำคิรัวนะครับบอกเลยว่าง่ายมากครับเพียงแค่คุณนะครับเดินมาตรงหาดทรายนะครับตรงหาดทรายนะครับมันจะมีคิรัวหนึ่งตัวนะครับยืนอยู่เองท่านผู้ชมนะฮะโอเคเดินมาเลยนะครับ ซึ่งคิรัวจะยืนอยู่ตรงนี้นะครับเป็นตรงนี้เลยนะครับชื่อว่าคิรัวเลยนะฮะก็มาคุยกับคิรัวนะครับกดตัว E นะครับแล้วก็รับ quest ครับกด yes อะไรให้เรียบร้อยครับท่านผู้ชมกด yes แล้วก็ yes ต่อไปนะครับแล้วก็คุณนะครับจะได้เป็นนี่มานะครับเป็น quest ที่มีชื่อว่าคิรัว training เนี่ยนะท่านผู้ชมนะฮะซึ่ง quest นี้นะครับมันจะเอ่อวิธีการทำนะครับอาจจะงงนิดนึงสำหรับคนที่เออทำไม่เป็นนะแต่ว่าผมจะมาสอนทำเองท่านผู้ชมนะเดี๋ยวขอเก็บคิรัวก่อนละนะครับท่านผู้ชม โอเคครับทั้ง quest นะครับทั้ง quest ของคิรัวนะครับผมแนะนำส่วนตัวนะครับว่าให้ใช้ Stand Red ครับก็คือไม่มี Stand เองท่านผู้ชมนะฮะ Stand Red นะครับมันจะเอาไว้ทำคิรัวหมดทุกอย่างเลยเท่านั้นเองท่านผู้ชมนะฮะไม่ว่าจะเป็นไอ quest แรกเนี่ยนะครับ Endo Endo อะไรสักอย่างเลยนะครับ The Way of the Sakuya นะครับผมอ่านภาษาอังกฤษไม่เก่งของทุกคนด้วยนะครับแล้วก็ท่าสองคือ Inflict Damage นะครับแล้วก็ไม่ใช่ท่าสองคือ quest สอง Inflict Damage ท่าสามก็คือ Dash นะครับสี่คือ Take Damage ห้าคือ Use Arrow ส่วนหกคือ Usually Fully Counter เองนะผู้ชมนะฮะซึ่งจะบอกก่อนนะครับว่าไอประมาณสอง สี่ ห้าเนี่ยนะครับมันจะเป็น quest ที่ส่วนมากนะครับจะทำด้วย Stand Red หมดเลยเนี่ยนะครับอย่าง quest แรกนะครับ quest แรกจะเป็นเอ่อ Endo the Way ใช่ไหมครับเดี๋ยวผมจะสอนทำนะ quest แรกทำยังไงเนี่ยท่านผู้ชมนะ quest แรกนะครับเราต้องเลือดต่ำนะครับจนเราขึ้นเอฟเฟกต์แบบว่าเราเนี่ยบาดเจ็บอะไรมานี้นะครับโอเค และให้คุณนะครับกดตัว H เนี่ยนะครับมันจะชื่อว่า Way of the Sakuya เนี่ยนะครับคุณก็มาดูนะครับมันจะขึ้นเรื่อยๆนะครับโอเคตอนนี้ quest แรกเนี่ยคุณขึ้นแล้วเนี่ยนะครับซึ่งไอ้ quest แรกเนี่ยนะครับมันจะมีโอกาสหายไปเรื่อยๆเนี่ยนะผู้ชมนะครับเพราะว่าเราเหมือนฟื้นฟูพลังเนี่ยนะครับแล้วเราก็จะกลับไปที่จุดเดิมเนี่ยนะท่านผู้ชมครับก็ทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับจนที่จนกว่ามันจะเต็มเนี่ยท่านผู้ชมนะฮะก็จะเพิ่มอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับก็ต้องรอหน่อยละเนาะ ส่วน quest ที่สองนะครับก็ inflict damage นะครับ inflict damage ก็คือทำ damage ธรรมดาเลยนะท่านผู้ชมนะต่อยตีอะไรมานี้นะครับก็จะขึ้น damage นะคนดูแบบนี้นะครับโอเคนะครับพอมาดูมันก็จะมี damage ขึ้นนะครับโอเคครับผมนะชึบชึบก็ต่อยไปเลยนะครับอะไรมานี้เนาะก็แบบเตะต่อยต่อยอะไรมานี้นะครับท่านผู้ชมโอเคครับผมนะก็จะมานี้นะครับส่วน dash นะครับ dash คือกดตัว C นะครับมันก็จะ dash อย่างนี้ไปเรื่อยนะครับก็กด dash ไปเรื่อยนะครับนะท่านผู้ชม dash นะกดตัว C ในคีย์บอร์ดเองนะครับโอเคมันก็จะ dash อย่างนี้ไปเรื่อยครับโอเคกลายเป็นสิบละแล้วก็ take damage take damage นี่น่าจะเป็นแบบว่าโดน damage นะครับ take damage นะครับก็คือเราต้องมาตีกับตัว reflecting dummy เลยนะครับซึ่งตัว reflecting dummy นะครับมันจะทำ damage ใส่เราเลยนะผู้ชมนะฮะก็คือเราอะนะครับตีมันนั่นแหละแต่ว่า damage มันสะท้อนกลับมานะครับท่านผู้ชมอะไรมานั้นเนาะก็นะครับตีไปนะครับแล้วก็มันจะขึ้นเป็น damage นะครับ take damage ประมาณนี้เนี่ยท่านผู้ชมนะฮะส่วน use arrow ครับ use arrow คือเอาธนูมาใช้เนี่ยท่านผู้ชมนะฮะก็ไม่มีอะไรมากนะครับ use arrow นะครับก็คือซื้อธนูหรือว่าเอาธนูจากกล่องนะครับมาใช้นี่ท่านผู้ชมนะฮะไม่ว่าเราจะ restand หรืออะไรนะครับก็กดใช้ไปเรื่อยๆท่านผู้ชมครับมันก็จะได้เป็นอ่า use arrow ที่ quest มันต้องการเนี่ยท่านผู้ชมนะแบบนี้นะโอเคสมมุติตอนนี้ผมมี stand นะครับผมก็กดไปเลยนะครับ use arrow นะครับชึบมันก็จะได้ได้นะครับหนึ่งนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวผมจะรอดูนะครับว่ามันจะได้หรือเปล่าโอเค ตอนนี้ผมได้ตอนนี้มาโอเค use arrow นะครับ quest ก็จะเป็นอย่างนี้ท่านผู้ชมครับก็ทำนี้ไปเรื่อยนะครับก็กด restand แล้วก็ use ไปเรื่อยเองท่านผู้ชมมันเดี๋ยวผมขออนุญาตรีก่อนแล้วกันเนาะโอเคครับส่วน successfully counter นะครับอันนี้เป็น quest หนึ่งครับที่คงอาจจะงงมากนะครับแต่ว่าผมเพิ่งจะรู้มานะครับว่ามันใช้ stand red นะครับในการทำเนาะไอ้ท่านี้นะครับรู้สึกว่า Wavy Instinct นะครับจะต้องใช้กับพวกที่มันโจมตีเราประมาณนี้นะครับแบบที่มันแบบโจมตีเรามานะครับเพราะว่าเขาเขียนว่ามันแบบ successfully counter นั่นก็ต้องใช้แบบ counter ไอคนที่มันแบบโจมตีเราเนี่ยนะท่านผู้ชมนะสมมติว่าคุณดูกำลังโดนฆ่าใช่ไหมแล้วคุณดูแบบกดตัว V ใส่ใส่คนที่ฆ่าเราอ่ะมันก็จะเป็นอย่างนี้นะครับชึบชึบนะฮะถ้ามันเป็น dummy แบบที่ไม่โดนไม่ไม่แบบไม่ได้ตีเราอะไรมานี้นะครับมันจะไม่ได้นะท่านผู้ชมเราต้องแบบว่าให้ให้คนเนี่ยนะครับตีเราแล้วก็กดตัว V ใส่เขาเนี่ยนะครับมันจะเป็นการเคาน์เตอร์นะครับท่านผู้ชมนะฮะเป็นการสวนกลับเองท่านผู้ชมนะครับอะไรมานี้เนาะก็โอเคครับอันนี้คือ quest ทั้งหมดที่เอ่อทำทั้งหมดนะครับที่ผมสอนทำไปเนาะก็จะมานี้ครับสำหรับใครที่ทำ quest ไม่เป็นนะฮะส่วนคิรัวนะครับคิรัวผมจะรีวิวให้เลยแล้วอ่านนะท่านผู้ชมครับนี่นะครับท่า Q โคตรเท่นะครับแค่กดใช้แค่กดใช้สเปกของคิรัวก็เท่แล้วท่านผู้ชมแบบออร่าสีดำนะครับท่านผู้ชมโอเคนะครับท่า E นะครับเดี๋ยวผมจะเริ่มจากการเออตีธรรมดาก่อนยังไม่กดท่า E แล้วเนาะตีธรรมดานะครับชึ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 บเดี๋ยวเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่เมื่อกี้มี dummy มาแทรกชึบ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 เอาจริงนะผมว่าแค่ท่าต่อยธรรมดาก็เท่นะคนดูชึบชึบชึบนี่แค่ท่าต่อยธรรมดาก็เท่นะคนดูครับโอ้โหดูดิชึบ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 โอ้โหบอกเลยนะครับว่าท่าต่อยธรรมดาก็เท่แล้วนะครับต่อไปเป็นท่า E นะท่านผู้ชมครับท่า E ก็จะมานี้นะครับเป็นแบบว่า The Snake Awaken นะครับเป็นท่าแบบปล่อยหลุมดำอะไรมานี้นะท่านผู้ชมจริงเราไม่ใช่นะก็โอเคครับท่า R นะท่านผู้ชมครับไม่มีนะท่า R ไม่มีนะโอเคท่า T ไม่มีท่า Y ไม่มีท่า F ท่า G นะครับผมว่านั้นน่าจะต้องกด ออร่าก่อนนะท่านผู้ชมออร่ามันน่าจะ โอเคครับคุณดูเมื่อกี้ผมเน็ตหลุดนะครับเดี๋ยวผมจะรีวิวคิรัวใหม่นะท่านผู้ชมครับเมื่อกี้เรารีวิวไปถึงอ่าน่าเป็นท่า E นะครับก็เดี๋ยวผมจะกดออร่านะครับจริงๆแล้วผมน่าจะกดออร่าได้นะเดี๋ยวผมจะลอง skill ธรรมดาก่อนนะผู้ชมเมื่อกี้ผมกดไม่ได้ว่ามันเน็ตหลุดนะท่านผู้ชมครับก็ท่า R นะครับเป็น No Mercy นะครับโอเค No Mercy ก็จะเป็นท่า R นะครับจะเป็นท่าแบบว่าพุ่งไปปล่อยสายฟ้าอะไรมานี้นะครับ damage ก็นะ damage ก็ปกตินะครับไม่ได้แรงมากอะไรนะครับแต่ผมแค่รู้สึกว่ามันน่าจะล็อกเป้าหมายนิดนึงนะครับส่วนท่า T นะครับท่า T เป็นปล่อยลูกบอลเอ้ยท่านี้มันท่านี้มันไกลดีวะเนี่ยถ้าเป็นท่านี้ไกลนี่ผมบอกเลยว่าดีนะเว้ย Thunderbolt Thunderbolt อ๋อก็ไม่ได้ไกลมากนะครับแต่ก็ใช้ได้ในระยะที่มันแบบว่าเกือบจะใกล้ๆนิดหนึ่งนะท่านผู้ชมส่วนท่า Y ไม่มีนะครับมีหรือเปล่าโอเคท่า Y ท่า Y เป็นอะไรเนี่ย ท่า Y เป็นอะไรอะ เหมือนเหมือนชื่อบอทใน Discord เลย เดี๋ยวผมลองกดใหม่นะครับ อ๋อ เราเลือกตัวเปลี่ยนได้ แยกร่างคาถาแยกเงาพันร่างว่ะ โอเค ผมจะเลือกตัวเปลี่ยนเป็นอันนู้นนะ ยังไงวะเนี่ย <laughs> ก็เป็นแยกร่างแล้วกันนะครับ สามารถที่จะเปลี่ยนตัวเป็นตัวอื่นได้อะไรมานี้นะครับผมจะลองกดใหม่ดูนะครับ ชึบ ได้ไหมโอเคไม่ได้นะครับ ผมไม่รู้มันต้องยังไงนะสำหรับท่านี้นะท่านผู้ชมครับ แต่ว่าเดี๋ยวผมจะลองไปเรื่อยๆเนาะ เราเดินตามก็เดินตามเหมือนเราเนี่ยนะท่านผู้ชมนะ มันเป็นแบบร่างแยกเราอะไรมานี้นะครับ แต่ว่าผมก็งงๆกันนะว่ามันใช้ยังไงนะท่านผู้ชมสำหรับตัวนี้นะ เออ มัน <laughs> งงอยู่เหมือนกันนะท่าท่า Y เนี่ยคนดูครับ โอเค ก็จะมานะครับสำหรับเออท่า Y นะครับ เป็นท่าที่แบบว่าเดินกันเป็นหมู่คณะอะไรมานี้นะท่านผู้ชมครับ อย่างนี้นะครับ โอเค อย่างนี้ก็ว่าได้นะ เออ นี่ประมาณนี้นะท่านผู้ชมครับ โอเค ส่วนท่า U ไม่มีนะครับ ท่า F นะครับผม ชึบ F เป็นอะไร instant death นะครับ โอเค ส่วนท่า G นะครับ เป็น โอ้ God Speed ท่า G เป็น God Speed โอ้ กัด go fast ผมลองดู skill ใหม่นะ ชึบ ชึบ รู้สึกว่าจะแรงขึ้นนิดหน่อยนะครับ โอเค แรงขึ้น แรงขึ้นจริงๆด้วยนะครับ โอเค God Speed ก็มันจะกระโดดสูงเดียวนะครับ แต่ส่วนวิ่งเร็วนี้ไม่ไม่วิ่งเร็วนะ มันไม่วิ่งเร็วนะคุณผู้ชม ก็กระโดดสูงอย่างเดียวนะครับตอนนี้ โอเคประมาณนี้ได้นะครับ โอ้ส่วนท่า S เป็นนี่ครับ โอ้โห ถ้า S เป็น Ultimate ครับท่านผู้ชม On slash นะครับ ส่วนท่า J นะครับ ท่า J ไม่มี ท่า K มี ท่า V นะครับ ท่า V เป็น Speed of running นะครับ โอเคประมาณนี้ครับ เป็นท่าแบบ dash แบบ เอออันนี้ได้นะครับ ส่วนท่า N นะครับ เขาจะบอกว่า don't worry I can cast อะไรเนี่ย อ่านไม่ทัน don't worry I can cast far better than a knight โอเค อะไรมานี้นะครับ โอเค ส่วนออร่านะครับ กดตัว Q นะครับ มันจะเป็น Other Worldly Aura นี่ท่านผู้ชมนะฮะ โอเคครับผมนะก็จะมานี้นะครับสำหรับคิรัวนะครับ อืม อืม ชึบ damage แรงขึ้นนิดหน่อยนะครับ แรงขึ้นนิดหน่อยนะฮะสำหรับเออท่าพวกนี้นะครับ ชึบชึบไม่มีอะไรมากนะท่านผู้ชม โอเค ส่วนท่าก็น่าจะเหมือนเดิมแล้วแหละนะครับ ไม่มีอะไรแตกต่างมากกว่าเดิมนะครับ ชึบ ชึบ นี่นะครับ ultimate โคตรเท่นะเว้ย แล้วก็ท่าฮิสมีโอเค อะไรมานี้เหมือนเดิมเนี่ยท่านผู้ชมนะก็เหมือนจะเป็นออร่าที่เพิ่ม damage อะไรมานี้นะครับ คิรัวก็จะมีมานี้ครับสำหรับคิรัวเนาะ โอเคครับผมนะถ้าใครที่อยากทำคิรัวก็ไปทำได้นะครับ ตอนนี้ก็อัปเดตแล้วเลยนะท่านผู้ชมครับสำหรับคลิปนี้เนาะ ใครชอบอย่าลืมกดไลค์ subscribe ด้วยกันนะครับท่านผู้ชมครับสำหรับคลิปนี้ผมบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าผมบ๊ายบายครับคนดู